แม่ทัพภาคที่ สี่ ค่ะได้เยี่ยมให้กำลังใจทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดนะคะย้ำว่าจะดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็จะเร่งติดตามผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ได้เดินหน้าเข้าเยี่ยมให้กำลังใจพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาสพร้อมกับมอบกระเช้าค่ะให้กับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือนะคะเป็นการเป็นเงินช่วยเหลือบำรุงขวัญให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาโดยคนร้ายค่ะไม่ทราบจำนวนได้ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งหก ขณะที่เดินทางกลับจากการปฏิบัติภารกิจพบปะครูและก็นักเรียนของโรงเรียนตาดีกาบ้านบาโงสโตที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสส่งผลทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองนายค่ะก็คืออาสาสมัครทหารพรานอนุสรณ์โนรีอายุ สามสิบห้า ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณขาแล้วก็ลำตัวค่ะส่วนอาสาสมัครทหารพรานศักดิ์ชัยไกรแสงสิทธิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อพับแขนนะคะทั้งสองรายยังรู้สึกตัวดีแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้ค่ะ
โดยแม่ทัพภาคที่สี่นะครับก็ได้มีการสอบถามอาการผู้บาดเจ็บนะครับพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละและยืนยันว่าทางรัฐบาลนะครับรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาทุกระดับก็จะดูแลเรื่องของสิทธิสวัสดิการและการฟื้นฟูทั้งร่างกายและก็จิตใจอย่างเต็มที่พร้อมกันนี้ก็ได้มีการสั่งการนะครับให้หน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งในการติดตามจับกุมตัวผู้ที่ก่อเหตุโดยเร็วแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับประชาชนร่วมกันแจ้งเบาะแสผ่านทางโทรศัพท์สายตรงนะครับแม่ทัพภาคที่สี่ ศูนย์หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 ครับหรือว่าสายด่วนกรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับโทรที่ หนึ่งสามสี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโดยข้อมูลก็จะถูกปกปิดเป็นความลับนะครับทางนี้ก็ได้มีการแจ้งเตือนนะครับว่าผู้ที่ให้การช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนผู้ที่กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นการซ่อนเร้นที่พักพิงหรือว่าการจัดหาเสบียงอาหารนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดเก้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือว่าปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ